ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ นี่ครับเดี๋ยวพามาดูรถไถ จำรถคันนี้ได้ไหมครับ ก็ที่ผมเคยถ่ายปีที่แล้วเนาะ ก็มาไถป่ามันทิ้งครับเพราะว่ามันไม่งามนะ อ่านี่เห็นไหมครับ มันงามแค่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ไม่มีเห็นไหมครับนี่ ไม่มี ก็เลยไถทิ้งเลยเดี๋ยวปลูกใหม่นะครับ อ่าเข้าอยู่เห็นไหมครับนี่ลงอย่างลึกเลย เดี๋ยวให้ดูครับ เออถ้าแบบนี้ดีเลยครับคราวนี้ รับรองเลยงามแน่ครับคราวนี้ เอาแล้ว อ่าตัวนี้ก็เป็นรถสี่สิบห้าแรงนะครับ ก็เขาซื้อมามือสอง นะครับแต่ว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ ผมยังแอบแอบอิจฉารถคันนี้เลยนะครับซื้อรถได้ดีมากเลย <laughs> ก็ก็จะสั่นๆนิดนึงนะครับ โอ้เข้าดีมากนะครับ แบบนี้ปลูกมันดีเลย ก็ เห็นไหมครับตรงนู้นมันงามเห็นไหมครับเนี่ยเสียดายอยู่นะครับแต่ว่ามันดูฝั่งนี้ดิ เห็นฝั่งนี้ไหมครับ ฝั่งนี้ไม่มีต้นมันเลยนะครับก็เลยต้องจำเป็นต้องไถทิ้งเนาะ ถ้าไม่ไถทิ้งก็เวลามาปลูกมันก็จะขึ้นไม่พร้อมกันนะครับ ลงลึกอยู่เข้าดีเลย นะครับ ก็ไม่เหมือนครั้งที่แล้วเนาะ ก็ช่วงนั้นหญ้าหญ้ามันรกมากแล้วก็มันแล้งนะครับดินมันแข็งนะครับ ก็ไถไม่ลงเลยนะครับ ก็พอฝนตกมาใส่ประมาณสองครั้งสามครั้งแล้วมั้งนะครับนี่ก็เข้าดีเลยนะครับ นะครับ โอ้ดินอย่างอย่างดีเลยครับดิน แต่แต่ออกขาวๆเนาะไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะครับ แต่แต่เห็นดินขาวๆแบบนี้นี่มันนี่หัวหัวเท่าขานะครับ นี่เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะปกติดินขาวแบบนี้หัวมันจะไม่ใหญ่นะครับ แต่อันที่จริงมันใหญ่มากนะครับ <laughs> โอ้ เหนื่อย <laughs> วิ่งตามรถครับ <laughs> ก็ประมาณ ไร่กว่าๆไร่ครึ่งนะครับตรงนี้ประมาณไร่ครึ่ง ก็เห็นไหมครับไม่งอก เยอะเลย ตอนี้ใหญ่นะครับรถดันไม่ออกนะครับนี่ ตอเป็นตอยูคานะครับ อันนี้ครับก็ ตรงนี้เห็นไหมครับมัน มันไม่งอกนะครับ เพราะว่า ไอ้มันมีร่มนะครับนี่เห็นไหมครับมันมีร่ม ครับ แต่ว่าตรงนี้งามอยู่ อ่านี่เห็นไหมครับตรงนี้งามอยู่ แต่ว่ามันมันไม่เต็มเนาะนี่เห็นไหมครับตรงนี้ไม่มี พอเรามาปลูกเสริมมันก็ ทำให้ ขึ้นไม่พร้อมกันนะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับเพราะว่าร่องมันมันใหญ่เนาะ ไอ้ร่องร่องมันเดิมมันใหญ่นะครับ ก็จะไถได้ไม่ไม่เรียบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าร่องร่องมันมันใหญ่เห็นไหมครับนี่ รอบเดียวรอบเดียว รอบเดียวรอบเดียวรอบเดียว
แก้แก้ก่อน
เออเออ อ่าเห็นไหมครับร่องมันมันใหญ่นี่ นะครับก็ มันก็จะไม่เรียบเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับแค่ ไถได้ก็ดีแล้ว นะครับ
ผ่านเลยเนี่ย
เออ
ผ่านที่หลัง
เดี๋ยวเด้อ
ผ่านเลยขึ้นผ่านแล้วมันเดินเลย
โอ้ยขึ้นผาเลย
มึงจำราคาไปได้ด้วย
โอ้ย <laughs> ตายข้างล่างบ่มักยังมาตายข้างบนนี่ครับเนี่ย <laughs> ดูรอยไถมาครับ เอาพ่อ <laughs> เอาครับก็ เออ <laughs> อยู่ดีๆก็ให้ไปขึ้นขึ้นบนผาน <laughs> นะครับก็เดี๋ยว คลิปนี้ ก็มันค่ำแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะมีธุระไปทำ นะครับก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ